รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันมวยไทยนั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กปลา พันลูกหม้อว่ายอดคน มีพิษทั่วสารพาง ตลอดร่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน
รองหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติกรุงเทพ ถนนอีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่มีท่านเราก็ไม่มีโอกาสนะครับเราต้องหาผู้ ตอนนี้ฝ่ายน้ำมันมีมาสามพันครับน้องนิวเอาไหม อ่ามีครับ สู้กัดกันนะครับสู้กัด ใครชนะรับจากน้องนิวอีกสองพันนะครับไปคู่นี้ครับ
รับพิเศษนอกนะครับสำหรับผู้ชนะนะครับนี่นะครับนายสนามมวย
รับพิเศษนอกครับผู้
นอพิชานนท์นะครับนี่นะครับนายสนามมวยคน
นะครับมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ วันนี้เจ้ากระโดดพันบาทนะครับ และใครชนะรับอีกสองพันนะครับจาก น้องนิวนอพิชานนท์เลยครับ ต่อไปสนามตรงนี้เราก็จะจัดกันบ่อยครั้งนะครับ
รู้แต่น้อย
ครับ
เราคืนนี้ต้องเรียนเชิญโฆษกประจำ ราวัยมวยไทยด้วยเลยครับ
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ คู่ไหนบอกมาเลยครับ
เริ่มตั้งแต่คู่นี้เลยครับเพราะว่าข้อมูลเพียบนะครับเรื่องมวยหญิงนะครับท่านจ่าหมายราวัยมวยไทย
ก้าวตรงนั้นก็ได้ตรงนี้ก้าวยาก
อ่าก็ขอเรียนเชิญเลยครับจ่าหมายมาข้างผมเลยครับจ่าหมาย อ่าเรียนเชิญจ่าหมายมวยไทยนะครับ โปรโมเตอร์ผู้ประกบนะครับอ่าผู้ประกบผู้มวยคืนนี้ครับไอ้มาภาคมวยให้บรรดาแฟนมวยได้รับฟังด้วยนะครับ
คู่นี้ถ้าไม่สนุกไม่ดูเดือด บอกไม่ใช่จ่าหมายนะครับ มวยคู่ต่อไปก็เป็นคู่ชิงแชมป์ว่างร้อยปอนด์ครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ระหว่างแสงจันทร์ม่อนทุ่งมะเดื่อกับแก่นทับทิมโรงเรียนกีฬาตรังนะครับหลังจากนี้ครับ
โอ้คู่นี้นะครับ มุมแดงเพชรเมฆินทร์ มุมน้ำเงินเพชรดอกไผ่ มวยคู่นี้เรื่องยาวนะครับเรื่องยาว มาเจอกันจนได้ เอ้าขอเสียงกองเชียร์เพชรดอกไผ่มุมน้ำเงินน้อย คู่นี้เดิมพันหกพันบาทด้วย แล้วใครชนะรับพิเศษนอกจากนอพิชาดลอีก สองพัน บาทยกที่หนึ่งคู่มวย ศึก ชิงกิ๊ก สุดยอดนะครับคู่มวยคู่นี้โอ้ยสุดยอดสุดยอด มวยคู่นี้ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันอยู่นะครับ
ตัดสินชี้ขาดบนเวทีก็พัฒนันพงษาปานนะครับ นี่ก็เป็นศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของท่านผอ.ขันชัยจำบัว
แล้วคู่หลังจากคู่นี้ก็เป็นคู่มวยชิงแชมป์ว่างร้อยปอนด์นะครับ แล้วมวยคู่นี้เรื่องเจ้าเจ้านะครับ ถูกคู่ถูกเวลา ผมบอกแล้วว่า มวยคู่นี้ศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันอยู่นะครับ เออ อะไรจะขนาดนั้น
อะไรจะขนาดไหนนะ
หมดยกครับหมดยกโอ้ยสุดยอดครับสุดยอด เลี้ยงลงยกต่อไปก็เป็นยกที่สองคู่มวยชิงเดิมพันหกพันบาทพร้อมทิปพิเศษอีกสองพัน แย่ครับแย่ มาสู้กันกลางเวที มวยคู่นี้เมื่อเช้าก็ชั่งน้ำหนัก ห้าสิบกิโลกรัมนะครับ เพชรเมฆินทร์ เพชรดอกฝ้าย เพชรตัดเพชร
เพชรไหนจะได้รับการชูมือนะครับ คุณว่าใครจะชนะจ่าหมาย
โอ้ ต้องติดตามต้องติดตามโอ้ โอ้ โอ้ ผมบอกแล้วนะครับคู่มวยหลังจากนี้ทุกคู่ ได้เสียแน่นอนครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ย นักมวยทั้งคู่ สู้กันสุดยอดจริงๆครับ แล้วทั้งคู่เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักเท่ากันด้วย โอ้ยสุดยอด เริ่มเริ่มเจียวจ้าวนะครับเริ่มเจียวจ้าว หมดยกครับหมดยกโอ้ย
ดูเทวดาเริ่มมาแล้วจะหมาย โปรโมเตอร์ก็นั่งยิ้มนะครับแฟนมวยก็เยอะครับ วันที่หกธันวาก็อยู่ในการประชมศึกดาวรุ่งเยาวชนนะครับ
เลี้ยวลงครับ ยกต่อไปยกที่สามนะครับ คู่มวยชิงเดิมพันหกพันบาท ผู้ชนะรับทิปพิเศษจากนายสนามนอพิชาดลครับ
อยู่ที่เกมการยกอยู่ที่วางแผนนะครับ แยกครับแยกออกมาครับ โอ้กองเชือกไม่เลี้ยงครับ โอ้ สุดยอดครับ หมดยก เสียงยันนี้น่าจะสบายนะครับเสียงยัน โอ้มียาฉีดนะครับยกที่สี่ครับ คู่มวยเดิมพันหกพันบาท
หมดยกครับหมดยก ยกที่ห้ายกสุดท้ายคู่มวยชิง เดิมพันหกพันบาท แล้วผู้ชนะ รับจากนายสนามอีกสองพันบาท กระตุ้นยกสุดท้าย
หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
โอ้ รอผู้ชนะ รับเดิมพันหกพันบาท มุมแดงนะครับ เพชรเมฆินทร์ น.พิชานนท์
รับพิเศษ
รับเดิมพันนะครับรับเดิมพัน รับเดิมพันหกพันบาท แล้วก็รับทิปพิเศษจากหัวหน้า ค่ายน.พิชานนท์อีกสองพันบาทนะครับ
รับไปส่งแล้วครับสองพันนี่กองเชียร์ยัง
โอ้
กรี๊ดไม่หยุด
เอากรีดหน่อยกรีดหน่อย
แสดงความยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจกับผู้แพ้